พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่ปราจีนบุรีนะคะเมื่อช่วงหนึ่งทุ่มที่ผ่านมาค่ะมีเหตุทะเลาะกันถึงขั้นยิงกันแล้วก็มีคนเจ็บมีคนตายนะคะ
ครับ
คือมีพนักงานห้างสองคนนะคะเป็นผู้ชายเขาทะเลาะกันเขานัดมาเคลียร์กันหน้าห้าง ฝั่งหนึ่งยกพวกมาพนักงานห้างที่มาคนเดียวเห็นท่าไม่ดีคนนั้นมีปืนค่ะ
ครับ
ชักปืนออกมายิงใส่ยิงไปหกนัดเลยนะคะ
อืม
หนีกันกระเจิงเลยนะคะนี่ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบอันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดคือที่จุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะตอนแรกเลยเนี่ยบาดเจ็บสาหัสสี่คนเจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลเบื้องต้นนำส่งโรงพยาบาลกบินทร์บุรีไปสองคนส่วนอีกสองคนเนี่ยแหละค่ะเจ้าหน้าที่พยายามจะปั๊มหัวใจแต่ช่วยชีวิตเอาไว้ไม่ทันจริงๆเสียชีวิตสองนะคะคือคนหนึ่งเนี่ยเสียชีวิตที่หน้าห้างเลยอีกคนหนึ่งคือวิ่งหนีไปไปเสียชีวิตห่างจากจุดที่เกิดเหตุจุดเริ่มต้นนะคะประมาณสักร้อยเมตรไปเสียชีวิตอยู่ที่เสาไฟ แฟนของผู้เสียชีวิตให้ข้อมูลกับเราแบบนี้นะคะเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ค่ะในกฎ กับในนันสองคนนี้ทำงานในห้างทำงานในห้างเดียวกันเลยแล้วทะเลาะกันในกฎ ท้าในนันว่ามาเคลียร์กันหน่อยมาเคลียร์กันหน้าห้าง ในกฎเรียกพวกมาอีกสี่คนในนันเห็นท่าไม่ดีในนันมีปืนค่ะ
ครับ
ยิงใส่ไปหกนัดจนวงแตกเลยนะคะแฟนของผู้เสียชีวิตบอกว่าตัวผู้เสียชีวิตคนนี้เป็นเพื่อนของในกฎ
อืม
ที่มาช่วยเขาก็เลยโดนยิงเสียชีวิตอะค่ะ
ผู้เสียชีวิต หนึ่งรายนะครับวิ่งจากที่เกิดเหตุไปร้อยเมตรมีภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับ ที่ร้านอาหารเนี่ยจับภาพได้ว่าวิ่งไล่กันไปแล้วก็เสียเสียชีวิตในเวลาต่อมานะฮะ มือปืนชื่อนายนันตอนนี้หลบหนีอยู่นะครับ ขณะที่หลบหนีเขายังโพสต์ Facebook นะฮะ
ค่ะ
นี่เป็นภาพช่วงที่มีคนจับภาพไว้ได้ว่าช่วงหนีนะฮะ คือโพสต์ข้อความจากโพสต์เนี่ย คาดว่าหลังจากไปยิงแล้วแหละนะนี่ฮะ โพสต์ข้อความบอกว่าขอโทษนะครับทุกคน คู่กรณีที่บาดเจ็บอยู่โรงพยาบาลอีกสองนะครับโดนยิงเข้าที่ท้องกับขานะฮะแล้วก็เสียชีวิตสอง
ค่ะ
ตอนนี้กำลังไล่ติดตามจับกลุ่มตัวอยู่นะครับ คือทิ้งรถเอาไว้ในที่เกิดเหตุแล้วก็วิ่งหลบหนีไป
ค่ะ
นะแล้วไปโพสต์บอกขอโทษทุกคนนะฮะ